เอแซฟวา
อุ้ยเอแซฟวา
เฮ้ยเอแซฟวามาไง
อุ้ย3,000 ครั้งเองไอ้เหี้ย
มาแล้วกูมาถึงแล้ว
เพื่อนกูมาแล้วไอ้สัตว์
ฮัลโหลปีศาจรวมตัว
ไอ้เสือรวมตัวไอ้เสือ
เหี้ยมารอมันหอนเว้ย2 วันเว้ย
กูขอแบบ story กูขอพวกมึงอย่าทำให้เพื่อนเสีย mood นะไอ้สัตว์ทุกคนเลย
ด่าเดี๋ยวเราไปด่าแม่งกลางไฟ
ตอนเนี้ยเนี่ย22 คนในวอลน่ะ story ทำให้เพื่อนเสีย mood กันเองนะเว้ยเล่นอะไรฟังนะ
เว้ยวันเกิดไม่ไปแล้วเว้ยวันเกิดไม่ไปแล้วลั่นไป
มา
สีแม่งก็โดนไล่ไอ้เหี้ย
ยอมอยู่วะเพื่อนเหี้ยเอาหน่อย
พี่ตัด Google Drive มาไหมเนาะ
ได้มา
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนายเขาแทงกันเล่นถอดเกาะให้ไหวแล้ว
แล้ววันเล่นจริงในเทลบูมด้วยนะกูบอกเลยวันเล่นจริงอ่ะ ในเทลบูมด้วย
ผมอีกไม่ไอ้ร้านตรง
พวกเราตัวท้ายที่ตัวท้ายมาแล้วตัวท้ายมาแล้ว
เฮ้ย ช่วงไหนวะ
ซ้าย
เคยูโน่
เลยสะพานไป
กูบอกเลย ที่ได้คิวเพราะไม่ใช่ไม้เหรอวะ ที่มึงเกิดเพราะไม่ใช่มีดเหรอวะ
อะไรบอกวะ
โอเคโทษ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  เพื่อนเราจะเป็นอิสระแล้วเว้ย
กูบ้ากูล่ามแน่เหี้ยหมาสัตว์
พี่เลิกเอาลาลิมาได้ป่ะพี่เลิก
หนึ่งไว้เหนียว
ตรงไปนิดนึงเจอเลย
มาเรื่องอะไรวะ
เอาไหม
นี่ไงเนี่ย
ว่าของเขาอะ
ฮะ
มันได้อะไรมาป่ะวะ
ลาลิมาอะไรวะ
มึงมึนอะไรจริง
ใครจะมาอ้องนี่ดิ
ไม่เอา
ว้าวว้าวสวัสดีครับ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 
หมายถึงอะไรวะไอ้คิม
แกงไง
เฮ้ยมันดูมันดิเฮ้ยมันเข้ามามันเอาเลย
หมายถึงว่าแก๊งรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ละ
ไม่ใช่ต้องส่งไหม
โน่ไปบำเพ็ญก่อนโน่โน่บำเพ็ญก่อนบำเพ็ญก่อนเฮ้ยเบ็ดสีคุ้นคุ้นเบ็ดสีคุ้นคุ้น
เออเหมือนตอนนั้นเรนีนาวา
เฮ้ยเบ็ดสีคุ้นคุ้นเลยจัดเลย มาฟิวตอนอยู่บนออบูเพื่อนออบูหน่อยเพื่อนออบูหน่อยออบูหน่อย
เช็คชื่อ
ตกปลาหน่อยเว้ยตกปลาหน่อย
ออบูหน่อยอุ้ยเดี๋ยวหน้าจอพับเลยสัส
อยู่บ้านครับ
กูขอฟิวออบูนะขอฟิวออกตะปุดนะเพื่อนขอฟิวออกตะปุด
คิมมารับกูดิ
ของที่ทำงานแก๊งเมื่อวานส่งกันด้วย
กูคิวแรกแล้วเพื่อน
แล้วก็เงินแดงที่ให้ไปขายเมื่อวานเอามาส่งกันด้วย
กูเลขอะไรวะ เลข3
หมดแล้วที
อะไรนะ
แป๊บนึง ตกปลาอยู่ เลข37มาเดี๋ยวกูเอาไปขาย เดี๋ยวกูให้เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยมาอะไร
ไม่รับของโจรกูไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยกูทิ้งก่อนไอ้เหี้ยมึงทิ้งได้มึงตกได้ตอนไหนอะ
ว่าไงเจ๊
เมื่อกี้เลย
อาสีม่วงมาไงอะ ไอ้เหี้ยตกใจเลยว่าเอาตะปุดไอ้ตัดพี่น้องเอาตะปุดเนี่ยเมื่อกี้30,000 กว่าตอนเมื่อกี้30,000 กว่า ตัวนี้ตกยากว่ะ
เขาแจกไม้มีดด้วยเหรอ
ตกยากหรอกูเห็นไอ้โน่ไม่เห็นบ่นเลย
ไม่ตกได้ไวจังวะตรงเนี้ยออตโตพุทอ่ะ
เฮ้ยได้ตัวหนึ่งเอามา
ฮัลโหลมีเอ้ยเลยเอาหน่อยเอาหน่อย37 37 37เดี๋ยวกูเอาไปขาย
ได้ครับผมค่าเพนอยู่
37อะไรยัง37นะเลข37นะใครได้ออโตปู37หน่อยเฮ้ยกูได้ปลาสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวกิฟให้คนเลยไม้กวาดมายังวะไม้กวาดอะเมฆอะเมฆอะ
กูดึงมาหมดแล้ว
เมฆไม้กวาดอยู่ไหน
โน่ใส่เต็ม
เอาไปเพื่อนจะได้เสร็จไปบำเพ็ญไป
ไปบำเพ็ญไป
ไม่ผมอยากรู้เนี่ยใส่เสื้อบำเพ็ญยืนตกปลานี่จะไม่โดนใช่ไหม
ใส่เสื้ออะไรนะไม่โยน
ไอ้รู้ไม่เกี่ยว
โน่นไปโอ้โหเฮียได้สาหร่ายด้วยตรงนี้ไม่ใช่ออบูกูเปลี่ยนที่นะ
เอ้ยที่ขายปลาอยู่ตรงไหนวะ
ยังเปลี่ยนที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ไอ้ได้ตัวม่วงอีกตัวหนึ่งครับ
37 37เอามาหน่อย37
เฮียได้ตัวม่วงอย่างง่ายอ่ะ
37 37เดี๋ยวไปขาย
ทิ้งอ่ะ
ไม่เอ้ยเอาไปเถอะ37
แล้วเมื่อกี้กูกดทิ้งอะไรวะ37เอามายัง
เอออันนี้
ปลาทองปลาทองปลาทอง
ดูได้ง่ายๆนะ
โอ้ยเฮียตกเมื่อไหร่ก็ได้ทิ้งแม่งเลย ไปทำให้เสร็จไปโน่นไปเดี๋ยวลำ
ที่คาดวะ
อ๋อเหรอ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 ไม่ใช่หรอกขี้มู
ไอ้ก้าวคุยกับสาวอ่ะไอ้ก้าว
ไม่ใช่
ไอ้ก้าวคุยกับสาวอ๋อเขาคุยวอทำไมไอ้เหี้ยก้าวดูเงียบๆอ่ะบอมเบนอ่ะไอ้ก้าวไอ้ก้าว introvert ไปเพื่อนไม่ได้เจอนาน introvert ขึ้นเยอะไอ้ก้าวไม่ได้เจอนาน introvert ขึ้นเยอะเลยเพื่อนไอ้ก้าว
ใครเป็นเหี้ยอะไร
อ๋อโอเคโอเคเปล่าเพื่อนเรียกไม่ได้เจอนาน introvert ขึ้นเยอะอะไรครับผมแค่เรียกเพื่อนครับดูเป็นอะไรครับไหนเอาของให้แฟนยังไงบู
ไว้ในรถพี่ มันขึ้นมันปลดล็อกเอาเองได้ไหม
ใครกินกุญแจให้เขาดิ
ได้ใช่ไหม
มาโอ้ยเจ็บแม่
เร็วไปไร
แบ็คกูถามมึงตรงเนี้ยมึงก้มดิ
แบ็คชุ่มแบ็คชุ่ม
AED อะ AED มึงใช้ดิไอ้เหี้ยแบ็คมีปะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยแบ็คเล่นธนาคารไม่มี AED บ้างไง
อะไรธนาคารไม่เจอใคร
สัตว์ทำถู
เออบัฟอยู่ไหนอะบัฟอะ
ชุบดิชุบดิชุบดิ
ไอ้บัฟอะไอ้หลอดไอ้หลอดเห็นบัฟปะ
ไม่รู้
อ๋อ
ไอ้เยโน่เหลือ2,998
อยู่ไหนไม่รู้ คนนี้เหรอ
กูว่าบัฟสี
บัฟเปล่า
สีผมเหมือนโคนหิน
สีผมมันตอนก่อนไปเลยนะ
สีผมเหมือนตอน
อยู่ข้างกู
สีผมเดิมครับ
สีผมเหมือนที่โคนหินตอนนั้น
สีเดิม
สีผมมันที่โคดิตเลยว่ะ
มึงดูดิกูเปลี่ยนไปแค่ไหนอะดูแขนซ้าย
เย้สักเลยเหรอ
โอ้ยตอนนั้นเต็มตัวกว่านี้ มาเป็นหลาย ตอนไอโน่ถ่ายให้กูดูกูไม่ได้ไปหรอกนะ
เหี้ยแต่ละคน
แล้วมาเชเราเอาไงกาย
สอนต่อสอนต่อบวกสอง
ต้นเดือนต้นเดือน
กูไปเล่นร้านมาเล่นมาเชอย่างมันไอ้หลอด มาเช3แล้วก็สนับ2อ่ะ
แล้วมันมีสนับกูอะ
นาย
เออมึงอ่ะสนับถ้าเป็นสนับมึงไก่เลยอ่ะแล้วไงอ่ะ
ได้
แล้วไว้ต้นเดือนเนี่ย
ไปหามา
ตอนนี้พักก่อนเงินติดลบ
กูเหลือเนื้อตัว500,000อ่ะ
มึงโดนพายุกันกี่วันวะถึงจะมาถึงเนี่ย กูรอพวกมึงนานจัดเลย
ขายเอ็มเนี่ย
อะไรนะ
ใครพูดอะไรวะ
เห็นใครบอกเลยตังค์เหลือ500,000อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมึงไปต่อเลยไหนนะ
อันนี้รถกูเล่นรีมาฮะเนี่ย
โห remap มาแล้ว remap มาแล้วลั่นจัดลั่นจัดลั่นจัดมึงได้ขับตอน remap ปะวะ อ๋อตัวเด้งมึงได้ขับตอน remap ไปโน่
ยังเลย
ยัง
ไม่ทันหมดเลยนี่หว่า
ไปวันประมูลเสร็จ
กูจำได้อยู่วันประมูล
อ๋อประมูลเสร็จแล้วก็โดนเลยนี่หว่า
แล้วสรุปแอนนั้นต้อง
ไอ้เหี้ยเทลไม่มีอะไรคุยกับเพื่อนเลยเหรอวะ
ไอ้ค่าปรับ20
มึงเล่น IC หน่อยดิไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
เฮียพวกโปพวกมาโคตกปลาเฮียอยากเกม FiveM
ครับเทลเคลดี
ประเทศมึงยังเอาอยู่ไหม
แล้วประเทศที่ตกปลาเข้ายังไง
อยากเลย มึงเอาประเทศกูอีก
กูจะเป็นเรือแล้วนะถ้ามึงพูดอย่างเงี้ย
ไม่แต่มีคนหนึ่งนะโหลอีกคนหนึ่งอยู่ไบโน่
ใครวะ
อีกคนหนึ่งไม่มาเหรอวะ
ใครเกี้ยวเหรอ
บอสใหญ่อะบอสแมปอะ บอสแมปบอสแมป
หัวแถวไม่มาหัวแถวไม่ตื่น
บอสแมปอยู่ไหนวะ
บอสแบบ
บอสแบบหาทำอะไรลงเมืองกูก็ได้
บอสแมปอยู่เหรอวะ บอสแมปอยู่เหรอวะ
บอสแบบอยู่น่าจะบำเพ็ญแบบเงียบ
มึงอย่าหาพูดดิเดี๋ยวเขาสงสัยกันหมด
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเผลอๆคืนนี้มานั่งเรียกคนบำเพ็ญทำไงอะ
เอ
บอสแมปกูเงียบให้แจ้งใบอีกอะ
บำเพ็ญเสร็จ ขายโดสต่อ
ไอเหนียว
มึงยังใช้มันอีกเหรอ
มึงแค้นอะไรบอก
เก็บกดจากที่ไหนมาวะเพื่อน
กูว่ามันจะต่อมอนะมันไม่บำเพ็ญเอานะต้องพูดเงี้ย
เดี๋ยวกูมาเอาข้าว